แสงกระสือภาพยนตร์ไทยฟอร์มยักษ์แห่งปีทุ่มทุนสร้างกว่า สี่สิบ ล้านบาทกับความทุ่มเทเพื่อเนรมิตความยิ่งใหญ่และสมจริงเสริมทัพด้วยพลังนักแสดงดาวรุ่งฝีมือคุณภาพอย่างโอบโอบนิธิเกรท สพลและมินนี่พันธิรา
ถ้าเป็นคนที่เป็น Rising Star เป็นนักแสดงหน้าใหม่เนี่ยผมว่าอันดับแรกคนดูจะเชื่อกว่า สอง ผมว่านักแสดงรุ่นใหม่ทั้งสามคนเขามีความทะเยอทะยานอยากที่จะเล่นอยากจะทำงานดีๆอยากจะเล่นหนังดีๆเพียงแต่ว่าใหม่เนี่ยมันไม่ได้ใหม่มากทุกคนมีประสบการณ์ทางด้านการแสดงอยู่แล้วซึ่งสามคนนี้พื้นฐานการแสดงดี
สายไปไปพระนครกันนะ อย่ามายุ่งกับกู
นอกจากนี้ยังเป็นการกลับมาในรอบ เจ็ด ปีของเอ็มสุรศักดิ์วงไทย
สวัสดีครับสุรศักดิ์วงศ์ไทยนะครับ
กับบทบาทใหม่ที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้
character นี้เรา cast เยอะฮะ cast ไปประมาณ ยี่สิบ คนทุกคนเล่นดีหมดเลย
มึงต้องฟัง <laughs> มึงต้องฟังกู
เพียงแต่ว่าข้อดีของพี่เอ็มอย่างหนึ่งก็คือถ้าสังเกตผมว่าหน้าพี่เอ็มเขาเป็นคนหน้าแฟชั่นนะหน้าเขา modern นะแล้วผมว่ามัน match กับ character ทั้งสามคนที่เรามีอยู่เนี่ยพอมันอยู่ด้วยกันแล้วผมรู้สึกว่าเออมันก็มีรสชาติ combination ที่แปลกใหม่ดี
มึงยอมรับเถอะว่ามึงเป็นกระสือ
แม้แต่ด้านเทคนิคพิเศษก็ยังได้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเนรมิตฉากต่างๆของภาพยนตร์แสงกระสือให้แปลกใหม่
กระสือที่ผู้กำกับเราอยากได้เนี่ยต้องมีความสวยงามแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ใหม่นี้เรื่องของดีไซน์เนี่ยก็จะออกมาเป็นประมาณว่ามีหน้าน้องมีผมสยายสวยๆทำไส้ที่มันมีการ movement ที่ค่อนข้างไปกับอารมณ์ใน mood ในช็อตนั้นๆเพราะมันต้องลอย การลอยกับการ floating อะไรพวกนี้ใต้น้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ visual ของกระสือเนี่ยมีความใหม่ขึ้นมา
ในหนัง Visual Effect ส่วนใหญ่เกือบทุกๆเรื่องเนี่ยสิ่งที่ยากก็คือทำยังไงให้คนเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ ตอนที่แปลงร่างนะครับ มันต้องรู้สึกว่าเอ้ยเส้นเลือดที่มันเรืองอยู่ที่มันกำลังวิ่งอยู่บนหน้าเขาเนี่ยมันติดอยู่บนหน้าเขาจริงๆ
ความยากระดับเรียกว่าระดับ A เลยก็ได้เพราะว่ามีความดิ้น แบบเส้นเลือดที่ต้องไปติดอยู่บนหน้าถ้าแท็กไม่อยู่ คือ จบ
เมื่องานภาพสมจริงแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเสียงดนตรีที่ช่วยถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของภาพยนตร์ได้อย่างดีเยี่ยม
หนังโดยรวมเนี่ยจริงๆผู้กำกับเขาอยากได้ในสิ่งที่หนังไทยไม่เคยมีทำให้มันแปลกทำให้มันใหม่ทำให้คนดูเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสไอ้ production อย่างนี้มาก่อนเครื่องดนตรีที่มันสามารถจะทำให้หนังมันน่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นได้มันจะเป็นดนตรีคล้ายๆดนตรีสังเคราะห์ ผสมกับเครื่องดนตรีเป็นเครื่องสายหนังเรื่องนี้เป็นดราม่าแหละครับมีความเศร้ามีความอะไรก็แล้วแต่ที่เครื่องสายเนี่ยมันถ่ายทอดได้ดี
สัตว์ประหลาดพอมาเป็นตัวเอง สายถึงได้รู้ว่าสัตว์ประหลาด มันก็มีหัวใจ
แต่ในขณะเดียวกันไอ้บรรยากาศที่แปลกๆไอ้สิ่งที่ผู้กำกับอยากได้เนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีสังเคราะห์ นี่คือจุดเด่นของดนตรีประกอบของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่และสัมผัสเรื่องราวความรักของพวกเขาได้ในแสงกระสือพร้อมกัน สิบสี่ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์